วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องจัตุมงคลชั้น หก กระทรวงแรงงาน นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีส่งมอบผ้าม้วนและวัสดุอุปกรณ์เพื่อการฝึกอาชีพสตรีทั่วประเทศนำร่อง สี่ จังหวัด ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาสตรีพัฒนาศักยภาพอาชีพสตรีไทยอย่างยั่งยืน
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มาเป็นประธานในการส่งมอบผ้าม้วนและวัสดุอุปกรณ์ ให้แก่ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการฝึกอบรมให้แก่กลุ่มสตรีตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาสตรีพัฒนาศักยภาพอาชีพสตรีไทยอย่างยั่งยืนในวันนี้
โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานรับมอบ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานรับมอบผ้าม้วนและวัสดุอุปกรณ์ เพื่อฝึกอาชีพให้แก่กลุ่มสตรีตามโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาสตรีพัฒนาศักยภาพอาชีพสตรีไทยอย่างยั่งยืน
นางนันทิยาวงศ์วานิช ประธานฝ่ายส่งเสริมพัฒนาอาชีพสตรี สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์
เพื่อส่งมอบให้กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ในการจัดอบรมวิทยากร การจัดวิทยากรบรรยาย และในการนี้มีการจัดอบรมทั่วประเทศ ซึ่งจัดทำเป็นโครงการนำร่องใน สี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัด Maehongson จังหวัดอุดรธานี จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดนราธิวาสค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานสตรี ให้กับองค์กรสมาชิก สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ และองค์กรภาคีเครือข่ายต่อไป
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สภาสมาคมสตรีแห่งชาติจึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพสตรีให้มีอาชีพที่มั่นคง และมีรายได้อย่างยั่งยืน เพื่อเป็นการสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพ และให้สตรีมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพื่อเป็นการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ พร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรี เพื่อเป็นการส่งเสริมความร่วมมือกับองค์กรสมาชิกของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ และภาคีเครือข่าย ในการทำงานร่วมกันพัฒนาศักยภาพสตรีไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้เป็นประธานมอบผ้าม้วนและวัสดุอุปกรณ์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ด้านการฝึกอบรมแก่กลุ่มสตรี ตามโครงการนำร่องในการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพอาชีพสตรี พร้อมขอบคุณนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในการนี้ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้กล่าวว่า ทางกระทรวงแรงงานและกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะได้นำผ้าม้วนและวัสดุอุปกรณ์ดังกล่าว ไปดำเนินการในการฝึกอบรมให้แก่กลุ่มสตรี ตามโครงการนำร่องในการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานสตรีไทย ให้กับองค์กรสมาชิกสภาสตรีแห่งชาติ และองค์กรภาคีเครือข่ายจำนวน สี่ จังหวัดในครั้งนี้ ซึ่งได้แก่จังหวัด Maehongson จังหวัดอุดรธานี จังหวัดนนทบุรี จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดอื่นๆต่อไป